ยามอันร่มเย็นเป็นสุข และมีเอกราชด้วยความเป็นไทยแก่ตนมาจนทุกวันนี้ ไม่อาจละเว้นการกล่าวถึงช้างว่าเป็นสัตว์ที่มีส่วนร่วมในการสงครามมาแต่สมัยโบราณ และช้างเผือก ยังเป็นสัตว์มงคล ที่สร้างเสริมพระบารมีและพระบุญญานุภาพขององค์พระมหากษัตริย์ไทย จนพระมหากษัตริย์บางพระองค์ ทรงได้รับพระสมัญญานามว่า พระเจ้าช้างเผือก คนไทย ยกย่องให้ช้างเป็นสัตว์ประจำชาติ คนไทยเคยใช้ธงช้างเป็นธงชาติก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นธงไตรรงค์ และปัจจุบัน ธงช้างเป็นธงประจำราชนาวีไทย และช้าง ยังเป็นสัตว์มงคลชั้นสูงเพียงชนิดเดียวที่ปรากฏอยู่ในเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นสูงของประเทศไทยด้วย ช้าง จึงไม่ได้ยิ่งใหญ่มหึมาแต่เพียงรูปร่าง แต่ยังประกอบด้วยความสามารถและศักดิ์ศรีที่ยิ่งใหญ่ การจับช้าง จึงไม่ใช่การล่าสัตว์อย่างธรรมดาสามัญ แต่อยู่ในระดับราชประเพณีที่มีการคล้องช้างในพเพนียดหลวง เพื่อเลือกสรรช้างลักษณะดีมาใช้ในราชการสำคัญ พระมหากษัตริย์ไทยหลายพระองค์ในประวัติศาสตร์ ทรงเป็นนักคล้องช้างชั้นเลิศ ทรงรอบรู้ถึงขนาดทรงมีพระราชนิพนธ์ด้านคชศาสตร์อย่างลึกซึ้ง เช่นสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ชาวตะวันตกรู้จักพระนามดี ช้างเป็นสัตว์ใหญ่ที่ต้องจับเป็น การจับช้างหรือการคล้องช้าง ถือเป็นงานที่ล่อแหลมต่ออันตรายอย่างยิ่ง ต้องใช้ทั้งความคิด วิธีการ ฝีมือ เครื่องมือ และมีกระบวนการที่เคร่งครัดมากมายที่ปรากฏไว้ทั้งในตำราหลวงและตำราราช เมื่อวิวัฒนาการด้านอาวุธสงครามก้าวหน้าขึ้น ความเจริญลุกไล่ป่าดงอันเป็นที่อยู่อาศัยแต่เดิมมาของโขลงช้างป่า โดยเฉพาะทางฝั่งตะวันออกของฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา นับตั้งแต่ทุ่งบางกะปิไปจนถึงเมืองนครนายก ไม่มีพระราชประเพณีคล้องช้างเพื่อใช้ในการสงครามอีกต่อไป เหลือแต่การคล้องช้างของหมู่ราษฎรที่นำมาใช้งานโดยเฉพาะในด้านอุตสาหกรรมป่าไม้ ในพเนียดเบื้องหน้าท่านผู้ชมที่ย่อส่วนจากของจริงนี้ จะเป็นที่แสดงวิธีการคล้องช้างของชาวส่วย ชาวพื้นเมืองจังหวัดสุรินทร์ที่บรรพบุรุษอพยพมาจากเมืองอัตตปือแสนแปดแคว้นจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก่อนจะออกไปจับช้างป่า พิธีเซ่นผีประกำ จะจัดขึ้นกลางลานบ้านของหมอช้างแต่ละคน หมอช้าง คือผู้ที่มีความรู้ และมีประสบการณ์ในการจับช้าง ซึ่งมีหลายระดับความสามารถ หมอช้างอาวุโส ที่มีประวัติในการจับช้างมากที่สุด จะได้รับยกย่องให้เป็นหมอเฒ่า หรือครูบา เมื่อเสร็จพิธีเซ่นผีประกำ หมอช้างก็จะขึ้นช้างต่อ นำเครื่องมือและเสบียงกรังออกจากบ้านไปยังจุดนัดพบ ซึ่งมักจะนัดหมายกันครั้งละจำนวนมากๆมีช้างต่อไม่ต่ำกว่าสิบเชือกขึ้นไป ยิ่งมีช้างต่อมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีโอกาสคล้องช้างป่าได้มากเท่านั้น จากค่ายพระแกรงอันสงบ มีแต่เสียงลมพัด เสียงสัตว์ร้อง และจักจั่นเรไรระงมทั้งกลางวันและกลางคืน แต่ทว่า เสียงใดก็ไม่สำคัญเท่ากับเสียงสะเนงเปล ใช่ หมอช้างรู้ดีว่า ถ้าไม่ใช่กรณีหลงทาง ย่อมหมายถึงว่าการนัดหมายครั้งสำคัญเกิดขึ้นแล้ว แน่นอน มีการพบโขลงช้างป่าแล้ว หมอเฒ่า ให้สัญญาณเครื่องคืน หมอช้างทั้งหมด กระจายกำลังโอบล้อมไล่ต้อนช้างจากที่ทึบออกมาสู่ที่โล่ง ถ้าเป็นวิธีผูกช้าง ก็คล้องกันกลางแปลงเลยทีเดียว แต่ถ้าเป็นการคล้องช้างในพเนียด ก็ต้อนเข้าพเนียดที่สร้างเตรียมไว้ แน่ละ ในทั้งสองวิธีการนี้ การคล้องช้างอันระทึกใจ จะเริ่มขึ้นเป็นปรากฏการณ์วิเศษสุดที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายจะไม่เคยพบเห็นการคล้องช้างทั้งสองวิธี นอกจาก ที่นี่ เท่านั้น วิถีชีวิตของช้างถูกเปลี่ยนแปลงโดยมนุษย์ จากฤทธิเดชที่เคยแข็งขืนดื้อดึง ด้วยไม่เคยถูกพันธนาการ ไม่คุ้นต่อการถูกบังคับควบคุม ช้างป่า เริ่มผูกพันมักคุ้นกับความประจำตัว สายสัมพันธ์ที่มีต่อเนื่อง เพื่อเป็นข้อเรื่อง ทำให้มันรับรู้ และยอมที่จะเชื่อฟัง ยอมที่จะเรียนรู้ ยอมที่จะทำงานรับใช้มนุษย์ในวิถีชีวิต ทำให้ช้างเป็นสัตว์ที่มีหน้าที่ มีการงานเหมือนมนุษย์ หลักสูตรการเรียนรู้ที่ช้างมีความสามารถและจำเจ จนทำให้งานของมันกลายเป็นศิลปะ นั่นคือการมีส่วนในอุตสาหกรรมทำไม้สืบมาจนทุกวันนี้ แต่ใช่ว่า ช้างจะรู้แค่การชักไม้ลากไม้ เหตุที่เป็นสัตว์ใหญ่ที่ชาญฉลาด มันยังเรียนรู้ ที่จะทำอะไรต่ออะไรตามที่ควานสอนอีกมากมาย ทำให้ความยิ่งใหญ่มหึมาดูน่าสะพรึงกลัวของมัน กลายเป็นความน่ารักน่าเอ็นดูเหลือประมาณ นี่คือลักษณะที่เปลี่ยนไปของช้าง ที่ไม่ได้นำไปฝึกบำรุง เพื่อการรบทัพจับศึกดังที่เคยเป็นมาในยุคโบราณอีกต่อไป
ท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านโปรดทราบค่ะ การแสดงในฉากต่อไปเป็นการใช้วัตถุระเบิดประกอบการแสดง